ใบหน้าคนนี่เจนให้อาจารย์ดูนิดนึงเพราะว่าตอนนี้ทุกคนเนี่ยอยากหล่ออยากสวยความหล่อความสวยนี่กินไม่ได้แต่เท่หาเงินได้เยอะนะคะเพราะฉะนั้นคนก็ต้องการที่จะไปปรุงแต่งใบหน้าตัวเองให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้มันก็จะมีการ ทำหน้าเนี่ยอยู่อยู่ไม่กี่อย่างนะทำให้เป็นเปลี่ยนรูปหูตาจมูกปากทีนี้ทำแล้วเนี่ยมันจะทำให้โหงวเฮ้งนั้นเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใดหรือเปล่าเราไปดูการศัลยกรรมอย่างแรกเลยคือโครงหน้าโครงหน้าถ้าเป็นแบบหนึ่งแล้วเขา
ครับ
ปรับปรุงปรับเปลี่ยนนะคะตัดเติมออกไปเป็นอีกแบบหนึ่งอย่างเงี้ยอาจารย์
ครับ
ดูแล้วสวยนะ
สวยครับ
โหงวเฮ้งเปลี่ยนไหม
เปลี่ยนแน่นอนชีวิตคนนี้จะดีขึ้นแน่นอน
จริงเหรอ
อ้าว
เออ
เราคิดดูที่ว่า
สวยก็อยากมอง
อีกคนหนึ่งหู หูด้านซ้ายอ่ะ
ค่ะ
กระชากออกไป
อืม
หูด้านซ้ายเนี่ย แสดงถึงความเป็นพ่อ
ค่ะ
หูด้านขวาแสดงถึงความเป็นแม่
อืม
เพราะเนี้ย คนนี้ความผูกพันกับพ่อไม่ค่อยดี
ค่ะ
พ่ออาจจะโขกโขกสับๆหน่อย
เออ
ตาน่ะไม่เปลี่ยนเลยตาเพราะจุดดีเขาแล้ว
ค่ะ อืม
ตาคมความเปลี่ยนของเขาคือรูปโครงสร้างหน้าน่ะเปลี่ยนหมดเลย
ใช่ ค่ะ
เราพูดกันตามความเป็นจริงนะ
อ่า
เจอสองคนนี้เราอยากจะคุยกับใคร
มันก็ต้องเอาคนสวยสิ <laughs> เออ
ถูกเขาเรียกว่าหน้าตานั้นบ่งบอกว่าการรับแขก
อืม
จากสามวินาทีที่ได้เจอหน้าคนจะสนิทมากกว่า
ค่ะ
เพราะเรื่องของใบหน้าเพราะฉะนั้น
อืม อื ม
โหงวเฮ้งถึงสำคัญมากไงครับ
ค่ะ
ที่มีรูปรูปลักษณะโครงสร้างที่ดี
อืม
นะฮะโครงสร้างสองอย่างนั้นแปลว่าโครงสร้างในช่วงอายุเขาตอนนี้ครับ
ค่ะ
อายุเขาตอนนี้ก็อยู่ช่วงประมาณหน้าผากกับตรงโหนกแก้ม
ค่ะ
ช่วงนี้ต้องอิ่มเต็มสวยช่วงล่างมาลูดหน่อยก็ไม่เสีย
อืม เออไม่เป็นไรเนาะอืม
นะครับแต่ว่าที่มาปุ่มปั๊มปุ่มปั๊มอย่างนั้นนะ
มัน
ถือว่าไม่ดีครับ
ไม่ดีนะ
ผมถือว่าอันเนี้ยโงเ่เฮงทำแล้วดี
อ่า โครงหน้า ค่ะทำแล้วดีขึ้น
ทำได้ดี
ท่านต่อไปนี่ทำคางนะคางเขาเป็นอยู่แบบหนึ่งแล้วเขาก็มีการไป ตัดแต่งต่อเติมกันอีกอย่างหนึ่งนะคะในในในช่วงคางเพราะว่ารู้สึกว่าบางที
นี่คางนี่จมูก
เออภาพนี้น่าจะเป็นจมูกนะ
ภาพจมูกภาพนี้จมูก
อ่าภาพนี้จมูกค่ะ
ครับ
จมูก
โอ้มันทำได้จริงๆนะอันนี้คางเหรอ
อืมอันนี้คางนี่คางค่ะ
ครับ
อ่าดูที่คางคางเป็นไงคะอาจารย์
อ๋อ
อันนี้เขายาวไปยาวไปแล้วเขาก็มาตัดตัดให้สั้นลง
ครับ
หน้าเขาก็จะกลมมนขึ้นอย่างเงี้ยอาจารย์ภาพร่างค่ะ
อืม ครับ แต่นี่พวกเกาหลีใช่ไหม
ค่ะพวกเกาหลีก็จะเจนจะเอาตัดตัดมาทั้งมีทั้งเกาหลีมีทั้ง
เกาเหลา
เอ่อ <laughs> ก็มี
นี่ฝรั่ง
มีฝรั่งค่ะก็จะมี
ไอ้คนนี้มันนักการเมืองนี่นะ
ค่ะก็มีมีมีอ่าจาก หลายคนนะเดี๋ยว
อันนี้ดึงที่หัวเถิกเลยนะ
อันนี้อาจารย์ที่อาจารย์บอกว่าเป็นเป็นรอยขีดบนหน้าผากไงรอยขีดบนหน้าผากที่อาจารย์บอกว่าถ้าแก่ตัวแล้วต้องมีไงมีแล้วจะดีอันนี้ใช่แบบด้านซ้ายป่ะ
ใช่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 
อ่ะแล้วทีนี้เขาถ้าเกิดว่าเขาไปดึงให้มันตึงเนี่ยมันจะดีไหม
ครับนี่เขาดึงตึงหมดเลยใช่ไหมฮะ
เออ
ดึงตึงหมดเนี่ยมันจะลำบาก
ค่ะ
ลำบากอย่างนี้คือ มันจะรู้สึกหนักอะเรารู้สึกถ้าตัวเราลองไปดึง
เออ
มันรู้สึกมันมันมีอะไรเต็มๆอยู่อะ
<laughs> แล้วมันหล่อขึ้นไง
ทร ทรมานตัวเอง
เออ
สู้แบบธรรมชาติดีกว่าอย่างแนวนี้ไม่มีดึงไม่มีอะไรยังจะ happy ได้
เออ
อย่างนั้นเขาถือว่าเอาหน้าพวกที่ทำหน้าก็คือพวกเอาหน้า
อ่า อื
ไม่ใช่เอาตัวเลยครับเอาหน้าเข้าสู้เพราะฉะนั้น
ม อื ม ค่ะ
ถ้าเราขายหน้าขายตาขายบทบาทข้างหน้า
ค่ะ
ทำหน้าครับ
ค่ะ
ขายหุ่นต้องทำหุ่น
เออ
เออขายอะไรล่ะ
เออ
อยากให้เจอคนคนเข้ามาหาเราก่อนก็คือขายหน้า
อืม
แต่งหน้าให้สวย
ค่ะ
อ่าผัดแป้งอะไรจริงๆเขาบอกว่าน่าจะดีต้องดีจากภายใน
อืม
คนเราพอสุขภาพดีเนี่ยภายในมันจะออกนะแล้วเปล่งปลั่งหมด
ค่ะ อืม
ช่วงเจนช่วงสัก ห้าหกเดือนก่อนเนี่ยผมแถวนี้จะดำดำหมดคือตับมันมีปัญหาไง
ค่ะ อ๋อ
ตับมีปัญหา ก็ซัดเซนโปโลเข้าไป
อืมอืม
ก่อนนอนสี่เม็ดเข้าไปตอนนี้มันหายหมดแล้ว
อื
เข้ามาคือคือความความความเนี่ยความดี
ม อื
ภายในร่างกายมันออกบนใบหน้า
ม อ
เพราะฉะนั้นโหงวเฮ้งเขาให้ดูพอดูใบหน้าพับคุณตอนนี้สุขภาพดี
ื ม อืม
มีเส้นตรงนี้ขึ้นมีความสว่างบนใบหน้าแต่อันนี้เมื่อกี้แต่งจากนอกเข้าสู่ใน
ค่ะ อืม
ข้างในเนี่ยคุณอาจจะหวานอมขมกลืนก็ได้ครับ
เออเราก็ไม่รู้เนาะเพราะว่าเขาทำข้างหน้าซะเนียนเกลี้ยงอย่างนั้นเนี่ยเออ
ครับ อืม บางคนฉีดเนี่ย
บล็อกเดียวกันเลยอะแบบมาตึงเป๊ะเลยเหมือนตุ๊กตา
เคยถามพวกดาราหลายคนที่ฉีดอายุมากๆรุ่นผมพี่เป็นไงบ้าง
เออ
โอ้โหลำบากชิบหายเลย
ทำไมอ่ะ
เหมือนกับนั่งเกร็งไงครับ
เออ
มันเหมือนแต่ว่าเราปล่อยธรรมดาแต่มันเหมือนกับโอ้โหมันตึงมันยังไง
อ๋อ
อ่า แต่มันสวยครับ
เออ แต่มันก็คือสิ่งที่แปลกปลอมอะนะ สมมติว่ามีอะไรอยู่ในในมันก็คงจะน่ารำคาญ
ครับเจลองไปฉีดดูที
มันกลัวไม่เอาอะ
ฮะ
ปล่อยมันเป็นอย่างเงี้ยช่างมัน แล้วไม่ขายหน้าเราขายความสามารถดีกว่าอาจารย์ไม่เอา
เออเออ
แล้วไอ้ไอ้ที่จมูกอะที่เขาไปทำอะจริงๆเขาก็โด่งแต่อาจารย์เห็นไหมเมื่อภาพเมื่อกี้มันหักอะแล้วเขาไปทำ
จมูกหักจมูกเป็นเส้นสันทำดีที่สุดครับท่านผู้ชมครับชีวิตสุขภาพเราอยู่ที่เส้นแกนกลางของทั้งหมด
อืม ค่ะ อ๋อ
อ่าและชีวิตที่เราต้องทำมาหากิน
ค่ะ
อายุสามสิบจนถึงสี่สิบแปดเหนื่อยที่สุด
เออ
ถ้าจมูกคดเนี่ยครับ เอ้ยไมเกรนขึ้น
เออ
เฮ้ยปวดตรงนี้
ค่ะ
เนี่ยจมูกคดทั้งนั้นแหละครับบวมบวมเป่งนี่คือสุขภาพทั้งหมดไม่ดี
ค่ะ อื ม อืม อืม อืม
การทำจมูกนอกจากคุณจะได้ความสวยแล้ว
ค่ะ
ทางเดินของชีวิตจะราบขึ้น
อืม
ฮะเขาให้สันจมูกนี่นะครับเหมือนปล้องไม้ไผ่ครับท่านผู้ชมปล้องไม้ไผ่และเราเดินมาตั้งแต่อายุสามสิบกว่ามาถึงสี่สิบแปดเนี่ยเราต้องเดินอย่างมั่นคงเพราะช่วงนี้โอ้โหกำลังก็มีใช่ไหมถ้าไปเดินไป
ค่ะ อืม อืม
สามสิบหก สามสิบเจ็ดมาตกหลุมตรงนี้หน่อยปุ๊บ ตรงดั้งหักไงครับ
เออ
พอตกหลุมปั๊บชีวิตมีอุปสรรคอีกแล้ว
อ่า
แล้วค่อยๆไต่ขึ้นอีกเพราะนั้นเราก็ดูดิครับคนที่ดั้งหักสามสิบกว่าชีวิตล้มเหลวแล้วค่อยไต่ขึ้นใหม่ แต่ถ้าเราอุดมันทำให้รากยาวเนี่ยเราเดินตั้งแต่ต้นไปมันสนามลาดยางไปเลยจนถึงสี่สิบแปดแล้วค่อยเข้าปาก
อืม
ผมเห็นด้วยกับการทำจมูก
ค่ะนะคะเพราะเมื่อกี้เขาหักจริงๆนะมันก็ต้องเคย
อ่า ใช่เจนก็ต้องไปทำหน่อย
ทำแบบอืม <laughs> กลัวไม่ไหวอาจารย์ปล่อยให้มันเลยเลยไปก่อนนะเดี๋ยวมันก็เลยละเอา
อ่า ทำขึ้นตรงนี้ เออ
นะและไอ้ในเรื่องของคางล่ะอาจารย์บางคนสั้นมันก็จะไปต่อให้ยาวปื๊ดหรือว่าบางคนยาวเขาก็ตัดสั้นลงแบบผู้ชายเมื่อกี้เนี่ย
คือตรงนี้นะครับเราดูความเขาเรียกว่าผมเคยพูดบ่อยครับ
อืม ค่ะ
ความสัมพันธ์ของสามจุด
ค่ะ
ฟ้าดินคน
ค่ะ
ฟ้า ดิน คน
ค่ะ
นะฮะ ต้องเท่ากัน
อืม
นะครับถ้าช่วงนี้สั้นช่วงนี้ต้องยาวออกมาอีกนิดนึง
อืมสองสาว อ๋อ
ถ้าช่วงนี้ยาวมากเกินไป
มันก็ต้องตัดเหมือนกัน
อ่า มันจะถ่วงตรงข้างบน อ่าเพราะนั้นพอดิบพอดีแล้วคางนะอย่าให้เชิดมาก
เออ ค่ะ
ถ้าเชิดมากนี่ครับ
เหมือนแม่มดนะ
ลูกน้องเออเหมือนแม่มด
เออ
ลูกน้องรังแกต้องอยู่โดดเดี่ยวคนเดียวต้องไป้ขี่ไม้กวาดเที่ยว
โอ <laughs> ไปสวาซีแลนด์ไม่ได้
อ่าตรงนี้ <laughs> ก็
<laughs> เออ
ก็เราก็ดูพวกที่ตรงนี้เชิดวันนี้เคี้ยวเคี้ยว
ค่ะ อื
เคี้ยวมักทำค้าขายก็รู้สึกว่าจะเอารัดเอาเปรียบนะฮะตัดลงมาหน่อยก็ดี
ม อืม ค่ะ อื
เออนั่นคือคาง
ม ค่ะ
ครับ
แล้วที่ปากเหมือนกันบางคนปากหนาแล้วก็ไปเย็บเย็บให้บางๆเออเขาบอกปากหนานี่จะมีกินไม่ใช่เหรออาจารย์
อืม ปากหนาเนี่ยเนาะผู้ชายปากหนาเซ็กจัดผู้หญิงปากหนาพูดมาก
อืม เอา เอา
นะฮะ
เออ
แต่ว่าคำว่าปากหนามันต้องริมฝีปากทั้งบนและล่างต้องสอดคล้องกัน
ค่ะ อ
ก็ล่างหืนานิดหนึ่งอย่าหนามากเกินไป
ม ค่ะ
ถ้าหนามากเกินไป พูดเพ้อเจ้อ
อ
พูดก่อนที่จะรับฟังนะฮะเพราะปากเนี่ยคือสิ่งที่ออกจากปากเรา
ื ม ค่ะ ค่ะ
แล้วชีวิตวัยแก่
อืม
นะ คนปากหนาข้อดีคือ
ค่ะ
ยามแก่ไม่อดตาย
เออ
นะพวกบางมากๆยามแก่อดตาย คำว่าอดตายอย่างนี้นะครับ
เอา เออ
อดตายมีสองอย่างคนที่มีเส้นตรงนี้แล้วหลบเข้าปาก
ค่ะ อืม
นะฮะ โบราณบอกว่ายามแก่อดตาย
อืม อืม
แต่อย่างนี้ครับเดี๋ยวนี้ไม่ใช่อดตายเลยครับ เป็นโรคที่เกี่ยวกับลำไส้
อ๋อ
กระเพาะอาหาร
ค่ะ
เป็นมะเร็งพวกนั้นตาย
อืมจริงอาจารย์
เออ เพราะเมืองไทยไม่มีอดตายนี่
เออเออ
ทุกคนขยันทำมาหากิน
ค่ะ
มีมีมีสตังค์แล้วไม่ขอทานเมืองไทยเนี่ยไม่มีใครนอนอดตายชักกระเดวกระเดวไม่
อืม อื
อ่าเมืองไทยอย่างน้อยก็เดินผ่านวัดไปเคาะกุฏิหลวงพี่
ม อื ม
ตอนเที่ยงกว่าท่านก็เอาของมาวางตั้งให้เรากิน
อืม นะ
นะฮะ
เมืองไทยใจดีอยู่เยอะเออ
อ่าจะตายเพราะอย่างนี้เลยครับโรคภัยไข้เจ็บทางเดินอาหาร
อืม อืม ค่ะ
นั่นปากครับ
อืมนะแล้วนี้อาจารย์พูดถึงตรงนี้พอดีเลยที่เป็นร่องแก้มเนี่ยเวลาผู้หญิงที่เขาอายุเยอะๆนะ
เขาเรียกหวบเหลง
แล้วคนเขากลัวแก่ไงเขาก็จะไปฉีดโบท็อกซ์ให้มันตึงขึ้นมาอาจารย์
ครับ
อันเนี้ย
ถ้าคุณเป็นผู้มีอำนาจตรงนี้คือขานะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
สังเกตมันเหมือนขาเราเลยครับ
ค่ะ
ดูคุณชวนหลีกภัยเนี่ยเป็นเป็นเป็นระฆังเลยนะ
อืม
แม่เป็นระฆังทอง
ค่ะ
ยืนแน่นมีบารมีชาวบ้านลูกชาวบ้านธรรมดาแม่ขายไตปลาพุงปลาแต่ลูกเป็นนายกได้ตรงนี้ความเป็นมีอำนาจ
เออ เออ
ดู มูลนิธิอะไรนะที่ที่เวลาเรามีเรื่องปัญหาผู้หญิงจะไปร้องเรียนปวีนาคุณปวีนาตรงนี้
ปวีนา ค่ะ อืม
เห็นไหม แกยิ่งกว่าผู้ชายอีกครับ
เออ
ฮะอำนาจแกมั่นคงนะครับยิ่งกว่าผู้ชายเนี่ยแต่ถ้าผู้หญิงไม่มีตรงนี้แปลว่าเราโอนอ่อนผ่อนตามสามีได้
ค่ะ อื
ถ้าตรงนี้แข็ง
ม
มักจะไม่ค่อยยอมสามี
อืมอืม
อ่านี่คือฐานอำนาจนะครับถ้าตรงนี้แตกออกเป็นเส้นทำงานหลายอย่างในเวในเวลาเดียวกัน
ค่ะ
โดยนี้นะครับ
ค่ะ
อ่า
แต่ว่าการที่เขาแบบว่ามีแล้วเขาไปฉีดโบท็อกซ์นี่อาจารย์คิดว่ามัน
อำนาจหายไปยืนไม่ค่อยนิ่งแต่ความสวยกลับมา
เออ เออ มันจะทำให้แบบดูหน้าสาวใสขึ้น แต่ว่ามันจะขาดอำนาจ
ใช่ เวลาพูดอะ มันลำบากเหลือเกินนะเออยาย
แค่ลำบากนิดนึงนะอาจารย์ นะตรงนี้นิดนึงคางอีกหน่อยหน้าผากอีก
โอ
หนักทั้งหน้าเลยนะอาจารย์
้ยทำจนสวยเหมือนใบเตยอาสยามซะแล้ว
อืม อืม แต่ว่าก็นะ มันก็มันมันเป็นอะไรที่แบบ มันไม่ใช่ไม่ใช่หน้าเราเองตัวเราเองอะบางคนซ้ำร้ายมันต้องไปเปลี่ยนบ่อยๆ ต้องไปฉีดซ้ำเรื่อยๆ
เออท่านผู้ชมสงสัยพักนี้นะเจนน่าจะสักพักหนึ่งหน้าตาอาจจะเปลี่ยนนะครับ
เปลืองเงิน ค่ะ
คอยสังเกตให้ดีครับ
ค่ะ
ผมรู้ผม
อันไหนอาจารย์บอกดีเดี๋ยวไปทำ
ผมรู้สึกว่าเอาโหงวเฮ้งมาพูดบ่อยขึ้นนะ
<laughs> ค่ะ
เออแต่เปลี่ยนดูดี
อู คือแหมดูตามสถาบันเสริมความงาม คนนี้แน่นร้าน
ครับ
นะเจนก็เลยว่าคนนี้เริ่มสนใจเรื่องเกี่ยวกับ จะต้องทำให้ตัวเองสวยหล่อแล้วก็ดูดีเนี่ย แต่บางทีคิดดูอาจารย์บอกว่าถ้าตรงนี้มันหายนี่โหงวเฮ้งก็หมดเหมือนกัน
อ่าตอนนี้
นะ ต้องดูก่อน
ตอนนี้คนไม่คิดยาวเลยครับเอาตรงนี้ก่อน
อืม อืม
คุณพอใจฉันคุณชอบฉันฮะ
ให้สวยก่อนอ่า เออ
ร้องเพลงเสียงดีแถมหล่อด้วยคุณได้เลย
ค่ะ อืม
เสียงดีแต่ดูแล้วโอ้โห
อืม
คุณตกเลยนะเพราะหน้าน่ะสำคัญที่สุด
นะ อืม
หน้าบ้านหน้ามอง
ค่ะ
สโลแกนนี้ยังใช้ได้หน้าบ้านสกปรกคนไม่มายืนหน้าบ้าน
อืม
พอได้ม่านมองใจค่อยว่าทีหลัง
ค่ะ
อ่า
ถ้าอย่างนั้นก็คงจะต้องแบบ เอานะ สักระยะหนึ่ง แล้วถ้าเกิดว่า
เจนจะสวยขึ้น
<laughs> อาจารย์คงไม่ไหวละค่ะนะเหนื่อยเจ็บเนื้อเจ็บตัวแต่ว่าคนที่เขายินดีจะเจ็บเนื้อเจ็บตัวแล้วก็ยินดีที่จะทำอะไร ดูนิดนึงละกันว่าตอนนี้คุณอายุเนี่ยเดินอยู่ประมาณไหนนะคะ แล้วก็อาจจะมีการศึกษาหรือว่าปรึกษา กับอาจารย์ที่ดูโหงวเฮ้งได้ก่อนเพราะบางอย่างบางทีเนี่ยคุณมีอย่างรอยเนี่ยอายุคุณถึงแล้วมันต้องมีแล้วอย่าไปฉีดหรือว่าตรงนี้มันควรที่จะมีอำนาจอะไรใช่ไหม
คำ อ๋ออ๋ออ๋อ
อย่าไปทำอะไรอย่างเงี้ยคือแบบลองดูนิดนึงว่าคุณกำลังทำธุรกิจอะไรอยู่ไม่งั้นมันเกิดความติดขัดแล้วมันไม่คุ้มเจ็บตัวไปแล้วธุรกิจเราก็ไม่ดีขึ้นด้วย
อ่ะเจนเวลาเราหมดแล้วนี่
อืมค่ะ หมดแล้วอ่า
ครับ เดี๋ยวกลับไปเอาพระองค์นี้เป็นรูปก่อน
จะได้ <laughs> เรื่องของคู่ครอง
อ่าจะได้ดีครับ
นะ อ่านะคะก็แล้วจริงๆแล้วเรื่องของคู่ครองจริงไหมองค์นี้หรือว่าให้
น่าจะจริงนะครับ
ค่ะ
ท่านสมหวังเราก็สมหวัง
นะเออเอาละค่ะเวลาหมดแล้วเราลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
นะฮะ สวัสดีครับ